สวัสดีครับน้องแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมโรเบิร์ต ปานนิวัฒน์ครับ
โรเบิร์ต ปานนิวัฒน์มวยไทย
ครับ
วันนี้มาสัญจรที่จังหวัดนครสวรรค์ศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญนะ เป็นไงการฟิตซ้อมครับ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยซ้อมมากี่อาทิตย์
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งคู่ปั๊มคู่ซ้อมมีใครมั่ง
ฉัตรเงินเล็กครับ
พวกสัตว์เงินเล็กนะแล้วก็มี
พี่ๆน้องๆในค่าย
พี่ๆน้องๆในค่ายนะครับ แล้วเราวันนี้เราเจอกับ
บั้งไฟพิฆาต
บั้งไฟพิฆาตทรายมูลสนุกเกอร์ครับ
ครับ
ไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคยครับ
เขาต่อน้ำหนักให้เรา1 กิโล
ครับ
44 กับ
ครับ
45 น้ำหนักปล่อยๆเราอยู่ที่เท่าไหร่
49 50
49 50 ก็ลดประมาณ4 โล 5 โล
ครับ
เต็มที่แน่นอนแล้ว เราเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
ฝีมือนะโรเบิร์ต
ครับ
นะฝีมือ อ่ะแล้วคู่ชกเราได้ดูศึกษาเกมการชกของคู่ชกไหม
ดูแล้วครับ
เขาเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
ฝีมือเหมือนกัน วันนี้ถ่ายทอดเปิดหัวคู่แรก True4U อ่ะฝาก FC แฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอน
ครับ
100%
ร้อยครับ
เกินร้อยป่ะ
เกินร้อยครับ
เกินร้อยก็ต้อง M150
ครับ
<laughs> ติดตามนะครับ True4U ครับเปิดหัวครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป